หยุดเดี๋ยวนี้ วิ่ง หยุด หยุด หลีกไป หลีกไป โอ้พระเจ้า โอ้ย เจ็บมาก โอ้ไม่ ช่วยฉันด้วย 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 อันตรายเกินไป สวัสดี ฉันต้องการรถกู้ภัยฉุกเฉิน โอเค เราจะมาถึงทันที นี่ไปกันเถอะ นี่คืออะไร ไม่ใช่ ใช่ ถูกต้อง ไปกันเถอะ ช้าๆก่อน อันตรายมาก อยู่นี่เอง คุณทำดีมาก เย้ชโย มันอยู่ทางนู้น มันอยู่นี่ กลับบ้านกันเถอะ มาถึงแล้ว เยี่ยมจริงๆ ขอบคุณ ฉันไปนะ